จะต้องเตือนว่าอะไรดีล่ะ ถ้าหลงเข้ามาอยู่วังวนนี้แล้วนะคะ ก็ต้องไปให้สุด รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ไม่ได้บอกให้ใครมาเล่นตาม เพราะว่ากูเนี่ย พูดอยู่ทุกวันว่ากูเนี่ยมันคนชั่ว กูเนี่ยมันคนเลว แต่กูมันเป็นคนสวย ซึ่งไม่มีใครบอก กูหลอกตัวเองค่ะ เริ่ม นี้เด็กๆมาร้ามกันเลยจ้ะ อยู่กับยำ998ครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ยอม ปะเจ็ด ไปไหนดีไปไหนดีให้แม่ได้เกมอะไรมาบอกไว้นะ กูไม่เล่น ขอมากูไม่เล่นแน่นอน ฮ่าฮ่า รับชมเพื่อความบันเทิงค่ะเตือนแล้ว เล่นมีได้มีเสียบอกแล้ว กานิชาฟอร์จูนอยู่ไหน เห็นลูกบอกว่า กาเนชาฟอร์จูนกับ สปีดวินเนอร์นะฮะ นางเลิศนางสับนางกรุบนางเร้า จริงไหม จะจริงหรือเปล่า จะจริงใช่ไหม จะจริงหรือเปล่า กาเนชาฟอร์จูน let's go ลูกบอกว่ามา เจอกู ถ้าลูกบอกว่ามาเรามั่นใจ พี่เบน สรุปจะเป็นลูกหรือเป็นพี่ นั่นสิ คุณเบนจี้เบนจวัน บอกว่ามาค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องมา ดูเฉยๆดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างนะคะกูเป็นคนชั่วกูเป็นคนเลวกูเป็นคนหนังหีไฟไม่หมอยแดงโลแจ็คกี้ทำไมให้ตัวเดียว โฮโรโฮโร แล้วก็ไม่ถูกต่อหรอกเชื่อกูไหม ซื้อไป12,000ตอนนี้ขึ้นมา 8,500 แล้วครับ อีก5 ครั้งไอ้ 8,200 อีสัตว์ตาลาย โลโมโทสันละนอ จังไหนละนอบาที่นี่ โฮโร จ้ะ จ้ะ อะไรดีลูกกูว่าดีกูเข้าไปเลยจ้ามุดเข้าไป ประหนึ่งมุด VPN ลางไม่ดีอีกแล้วแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาล ไว้ฮอน ไว้ฮอนฟาดมาดิฟาดมาจบละ ก็ยังอยู่ที่ขมิ้นขมอย ขมอยหมอยหมอยเยเยแมม ไปกันต่อนะคะ กาเนชากาเนชาฟรอชอน ตอนนี้ไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนแล้วครับ ไม่ต้องเล่นตามนะลูกเล่นมันมีได้มีเสียนะคะ ฟังแม่ พอกูพูดจะมีสาระหน่อยพวกมึงก็จะแบบ เอ้าอีแม่ ใช่ไหม ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องหัด ไม่ต้องลิ ตอนนี้เราสิงสู่อยู่ที่น้องยำ ประเจต ตะบีตะเบต บับโอ้ไม่ถูก มาเด้ เจ้าอากูบอ เห็นคนสวยเป็นคนอารมณ์ดีตี เอา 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 เดี๋ยวนะสูเดี๋ยวนะคะ เอียมึงไม่ร่วมโครงการกับเขาบอก แชคคิแชคคิแชคแชคคิ เย่เย่เชเย่เย่ เย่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  โฮระขโมย แล้วมันจะถูกอะไรได้ ตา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  แต่แต่ ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนชลาลา เดี๋ยวนะมึงอุดแชร์คิดกูทำไมเนี่ย ก็ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนชลาลา งงมากแม่ ไปกันต่อนะคะ อยู่กับยำ998กับกาเนชาพี่ช้าง กาเนชาฟรอชิอน ตะแดดตะแดดอยู่ มันตะแดดตะแดดอยู่ ตะแดดตะแดดไป ตะแดดตะแดดไป ตะแดดตะแดดไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน <laughs> เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหมวะ ไปกันต่อครับผม มา คุณผู้ชายใครอย่าเรียกอาบังนะตีปักเต็ก เรียกเขาดีๆเรียกคุณผู้ชาย ตอนนี้ไม่อยู่ในจุดทุนนะคะขาดอยู่นิดนึง แต่มันควรจะมีกำไรได้แล้วนะคะได้สัก10,000กูจะไปอย่างไวเลยไปอย่างเร็ว ให้กูเถอะ เห็นแก่ความมุ่งมั่นของกูหน่อย พูดเลยสิเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วข้าจะช่วยเจ้าเองไม่มีเลยเหรอ เห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วไม่มีคำนี้หลุดออกจากปาก สู โอ้ย คุณชักเริ่มเดือดแล้วนะ หรือว่าคุณพี่เบนจี้เบญจวรรณเขาจะปั้นนานอยู่ เรามันเป็นคนใจร้อนใจร่านหีเขียวก็เลยแบบจะต้องเอาให้ได้ในทันทีทันใดให้มันได้ดั่งใจมีซาเอะ มันไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ยไม่มีคำว่าจะลงเองบ้างเหรอสู ฟาดบัวไม่รู้ว่ายังนั่น เอ เฮ้เอา3ตัวอีกแล้วเอาไอสัตว์เอา อ้อยนะ สวัสดีวันเสาร์แห่งชาติ เสาร์แม่เสาร์แหละ ช่างแม่งเหอะวันอะไรก็ตาม วันไหนๆกูก็ปั่นอยู่เหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องหัดเล่นนะลูกดูเฉยๆนะคะ ให้กูสัวขึ้นหมาผู้เดียวพอ มา กูเดือดแล้ว จับขาไก่ ขอจับขาหน่อย ได้ไหมครับ เดี๋ยวนะ40,000หรือ10,000ค่ะฮัลโหล พี่งัว ปอบ แล้วทำไมเมื่อกี้พี่ไม่ลงมาคะพี่วัวพูด แมม จ้า แมม จ้า3ตัวไม่มีแมมเลยกูบอกแมมไม่ได้ยินไหมแมม เอาที่สูสบายใจหน่อยสแต็กแดงหากูแทร่ ไม่คืนทุนด้วยฮัลโหลน่ากลัวมากแม่ จ้า ไม่มีคำว่าไหลสัมพันธ์ มีแต่คำว่าไหลไปเลย พลาดพลั้งนะมีไหมเฮ้อ พลาดพลั้งนะมีไหมเฮ้ย มาลัย ไม่คิดจะพลาดบ้างเหรอ ฮัลโหลซิสไม่มีคำว่าจะพลาดบ้างเหรอ แต่งนอกอุ่นใจแต่งในอุ่นจังยังไม่มีเลยฮัลโหล อ๋อยแดกกูอร่อยไหมอย่าแดกกูเลย พอเติมเยอะๆนะแม่งแดกไอสัตว์ พอเติมน้อยๆนะแตกดีๆงงชิบหายเฮ้ย นึกจะผลักให้กูไปเติม2 3โอ้ยลงเว้ย free game แบบ400แดกกูไป20,000กว่าอีสัตว์จะได้ไหมเนี่ย ถ้าซื้อคือ30,000นะคะ ให้มาสัก30,000ไปสู ไปจริงสัญญาด้วยเกียรติของเนตรนารี โอ้โหเฮ้ยคิงอุด มาสัญญาด้วยเกียรติของเนตรนารีเลย จริงๆ จ้ะ เฮ้ยเบส400นะเว้ยเฮ้ย10ไหมล่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรแล้วมันจะใช้งานได้ ต้องเปลี่ยนเป็นแชคี อ๋อ ฮอยฮอยฮอยยังมาโย ในโจทย์คมทน บางทีเล่นเกมก็จะเป็นบ้านะมึง จริงๆ เหมือนคนเป็นบ้าเป็นบอโวยวายอยู่คนเดียวน่ะ ประสาทแดกมากอ่ะ ไม่ได้โวยวายอยู่คนเดียวมีน้องไก่อยู่ข้างๆน้องไก่ หัวใจน้องไก่นะมันแสนเศร้า เขาเอาไอ้กุดไอ้ไก่ไปบันเทิง เฮ้ยมึง ยังไงก่อนเฮ้ย ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยแม้บางทีแบบ ไอรอบตอนเนี้ยถือว่ากาเนชาฟอร์จูนนี่ ปราณีปราศัยมากแล้วนะเพราะปกตินี่ถ้าเกิดว่า มันจะไม่ให้นะเข้า free game เป็น400มันก็จะได้ประมาณ 4,000 3,000 กว่าๆเวลามันเฮี้ยจริงนะเกมนี้น่ะ ทุกคนรู้ว่าเวลามันเฮี้ยยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเล่นตามไม่ต้องข้ามเข่งตามแม่บางทีนั่งวิจัยกันจนปวดตาปวดตาปวดนิ้ว ปวดกะโหลกหีปวดกกหูปวดแตก โฮรา ว่าไปว่ามานะเว้ยเฮ้ย ตอนนี้อ้าวกลับมาอยู่ในจุดคุมทุนแล้วครับ ตอนนี้นะเว้ย เน็ตนะตอนนี้มันเหลือแค่2ค่ายใช่ไหม AIS กับ True นี่ จะบอกว่าจะมีค่ายอื่นด้วยก็มีของ องค์การโทรศัพท์ NT แต่องค์การโทรศัพท์ละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่ได้เรื่องเลย ด้วยความที่ทำงานเป็นรัฐวิสาหกิจเช้าชามเย็นชามก็ได้มั้ง ที่นี่เหลือ AIS กับ True จะมาบอกว่ามี3บอลแบนนะแม่มีเขาควบรวมกิจการไปหมดแล้วมึง พอแม่งเหลือ2ค่ายนะโอ้โหเน็ตจังไรหมามาก ไม่มีการแข่งขันกันเนาะ โอ้น่าเบื่อ อยากมีตัวเลือกที่ดีกว่านี้มั่งจังเน็ตจังไรมากตอนนี้เหี้ยๆ เน็ตจังไรมากอะปั่นสล็อตยังไงก็ไม่ลงอะเป็นที่เน็ตแน่นอนเชื่อกูมา เฮ้ยยังไงก่อนเฮ้ย เมื่อกี้คืนทุนปั๊บแล้วก็คือแบบ มุบมับมุบมับมุบมิบงุบงิบงืมงืมแล้วเนี่ย มันคืนทุนมาแล้วเมื่อกี้ แล้วตอนนี้นั้น อะไรเอ่ย อะไรก่อน แม่แหเสียงแบบ นะ คุณผู้หญิงอาบังเอ้ยคุณผู้ชายอุดทำไมแถวสองฮัลโหล เฮ้ยยังไงนี่เฮ้ย กูเหนื่อยกับมึงแล้วนะอียำ อีระยำ เห็นความมุ่งมั่นของกูไหม ห่ามึงเอ้ยดีสุดคือคืนทุนเมื่อกี้ แล้วหลังจากนั้นคือแบบ แสบสันสวงซึ้งคิงแชร์คิง เฮียนะ คือจังไรไฟพเนียงไฟไม่หมอยแดงโล่ดีแท้ลูกอีนอแตด อุ้ยเยี่ยจังฮะแมม จ้า โอ้ย มีน้ำโหเดือดเว้ย อะไรของแม่งวะไอสัตว์เอ้ย ดีสุดคือคืนทุนไอ้แม่เอ้ย แล้วหลังจากนั้นคือแบบโอ้ยลง ดีๆนะพี่ พี่คนดีนะคะพี่ ถ้าซื้อคือ30,000พี่ให้30,000หนูก็ได้หนูขึ้นทุนหนูไปจริงๆหนูจะไม่เล้าหรือกับพี่เลยนะคุณพี่นะเฮ้ยได้เพียบเลยอ่ะ โอ้รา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  แมมเอา โอ้ ยพี่คนดีพี่ช้างคนดีพี่ช้างคนดี เอาอาบังมึงอุดทำเหี้ยอะไร แม่งกูถูกแจ็คแบบสับแบบกรุบแบบเร้าเลยนะ ครันคลื่นดังเพลงสาวา อะไรอ่ะ ก็ถูกดอกเดียวนั่นนะ เลิกค่ะได้แล้วเอาเท่านั้นเพราะมันชัวร์มันถอนได้แต่ถ้ามึงได้แล้วมึงไม่เอามึงเล่นทำไมไม่ต้องเล่นไปหนี